สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้มีมีดตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ หรือว่าแต่งกิ่งลำไยนะครับ ภาคเหนือขายดีมาก ตอนนี้กำลังเริ่มลามไปทางจันทบุรีระยองเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปแต่งกิ่งทุเรียนนะครับผม ใช้ดีมากครับ เขาเรียกว่าพร้าแลวครับ พร้าแลว จากที่ราคา สี่ร้อย บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ สี่ร้อย บาท ลดราคาแล้วนะครับ ลดราคาเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คือ ช่างยันนะครับ ช่างยันลดราคาให้อีก ห้าสิบ บาทนะ เหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับ ใครที่ต้องการมีดตัดแต่งกิ่งต้นไม้ แต่งกิ่ง ลำไย แต่งกิ่งทุเรียนนะครับ เป็นมีดการเกษตร เหล็กแหนบรถสิบล้อนะครับ นะ ตรงตัวนี้เลยครับ นะ เป็นมีดอเนกประสงค์จริงๆครับ มาดูครับ สเปคของตัวมีด ความยาวนี่ยาวมาก ความยาวจะบวกลบกันไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวน้าตี๋จะวัดให้ดูหนึ่งเล่มนะครับ ความยาวของใบมีดครับ อยู่ที่ สิบสี่ นิ้วครับ สิบสี่ นิ้วยาวมาก สิบสี่ นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้ว สันมีดหนาอยู่ที่ ห้า มิลครับ เป็นงานตีไล่ปลายเห็นไหมครับ ตรงนี้จะหนานะ แล้วก็จะเล็กลง เล็กลง เล็กลง เล็กลงนะครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้เนื้อแข็ง ปลอกคอกันวาไนท์ใส่ด้ามด้วยคลั่ง โอ้ นี่ครับ ตวัดตวัดเลาะกิ่งต้นไม้นะครับ นี่ทางเหนือนี่แต่งกิ่งลำไยลิ้นจี่นะครับ แต่ตอนนี้ลิ้นจี่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ลำไยเนี่ยครับ ขายดีมาก แล้วก็ใช้ดีมากครับ ใครที่ต้องการเหล็กแหนบแท้ๆนะครับ ราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยงามจริงๆครับ ดูการเปิดคมครับ เนี่ยเวลาเอามือลูบเนี่ย มันติดมือครับ เนี่ย ติดมือแบบ อื้อหือ หวานนะครับ คมหวานมากนะ อ่า เพื่อนๆสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปทักน้าตี๋มาได้ครับ สามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ